สวัสดีครับอ่าวันนี้ร้านใบตองนะครับ จะมานำเสนอให้ดูอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ อันนี้เป็น Combi นะครับอ่า รุ่น Zeusturn นะครับอ่า ตัวนี้นะครับจะสวยหรูดูดีนะครับ อ่าเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาลอง test โดยการให้นำ น้องมานั่งให้ดูนะครับ ว่านั่งสบายแค่ไหน ดูนะครับ สินค้าที่ร้านใบตอง นี่คือสินค้ามือสองนะครับ แต่สภาพเหมือนใหม่นะครับ สินค้าที่ผ่านจากร้านใบตอง ดูนะครับ มีโลโก้ ให้ดูนะครับ confirm ใบตอง confirm ครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา เด็กๆมานั่งนะครับ ให้ดู ปึ๊บ ก่อนเราจะน้องขึ้นรถ อ่า ลองดูนะครับ อ่า เชิญครับ เชิญนางแบบ ดูนะครับ ปึ๊บ จับน้องนั่งปึ๊บ ดู อ่า ปึ๊บ นั่งดูนะครับ นั่งปึ๊บ อ่า น้องนมัดนั่งหน่อยนะครับ นี่ นี่ อ่า ของเล่นปึ๊บ กัดหน่อย งามงามเอ่อเพื่อความเพลิดเพลิน นะครับ เพิ่มอรรถรส อ่า ดูนะครับ ปึ๊บ นั่ง การติดตั้งใส่เข้าไปเลยนะครับ รีดเบลต์มาแล้วใส่ปึ๊บ อ่าขยับให้เข้าที่เข้าทางปึ๊บ อ่าดูนะครับปึ๊บ ดูการนั่งอ้าวเพื่อความเพลิดเพลินปึ๊บ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู ดูนะครับ นั่งไปแล้ว เป็นยังไงครับ อ่าเดี๋ยวเราจะปรับเอนให้ดู ฟืบ ตึ๊บ ตึ๊บเวลาหลับแล้วสบายแค่ไหน ดูนะครับ โอ้โห สวยงามมากครับ ไม่ว่าการเดินทางทุกทริปตลอดการเดินทางลูกคุณจะนั่งสบายแค่ไหน ดูแค่นั่งอยู่กับที่นะครับ ยังมีความเพลิดเพลินขนาดนี้ ถ้าอยู่ในรถ มีการเคลื่อนไหว เขาก็จะนั่งแฮปปี้กว่านี้นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับหมุน ฟึบ น้องน้ำมันก็ยังนั่งด้วยความเพลิดเพลินนะครับ ฟึบ มือเดียว หมุนฟึบ อ่า ดูนะครับ อ่าก็ยังเพลิดเพลิน ถ้าเราจะหมุนกลับ ดูนะครับ น้องน้ำมัน ฟึบ มือเดียว หมุน ฟึบ อ๋อนี่นะครับ อืม ดูนะครับ การนั่งที่ถูกวิธี ดูนะครับ สรีระของน้องจะนั่งได้อย่างสบาย ร้านใบตองมีเทคนิคการติดตั้ง การนำน้องนั่ง การจัดท่าวาง การใช้งานทุกวิธีได้อย่างถูกต้อง เอาง่ายๆครับ ดูจากคลิปวิดีโอนี้แล้วท่านจะรู้ว่าทำไมบุตรหลานของท่านถึงนั่งสบาย นั่งแล้วไม่ร้อง บุตรหลานของท่านหลายๆครอบครัวกลัวว่าลูกจะไม่นั่งนะครับ ถ้ามาที่ร้านใบตองหมดปัญหาเรื่องเหล่านี้ครับ เพราะเราจะมีเทคนิคต่างๆ ดูนะครับ เห็นไหมครับ นั่งสบายขนาดไหน ยิ่งท่านเห็นบุตรหลานท่านนั่งสบายแล้ว ถึงเวลาหลับอยู่ในคาร์ซีทท่านยิ่งรู้สึกอบอุ่น ไม่ว่าจะเดินทางไปไหน รถติด รถไม่ติด เดินทางข้ามจังหวัด ขึ้นเหนือล่องใต้ คุณอบอุ่นใจ ไปกับคาร์ซีทใบตองได้เลยครับ อ่า ลองดู ดูว่าน้องน้ำมันมีความสุขขนาดไหนในการนั่งคาร์ซีท ดูนะครับ เห็นไหมครับ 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 อืมหัวเราะคึกคืน มีของเล่นชิ้นเดียว สนุกสนาน อืม อืม ดูเสียงยังมีความสุข อืม ท่านอยากเห็นลูกคุณมีความสุขขนาดนี้ในการเดินทาง เชิญได้ที่ร้านใบตองครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า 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 หก Baitong Carseat ยินดีต้อนรับครับ ขอบคุณครับ